คุณเป็นคนธรรมดาหรือไม่ครูกระแตมาให้เคล็ดลับสำหรับคนธรรมดาที่อยากสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านบนโลกออนไลน์เพราะครูกระแตก็เป็นคนธรรมดา ข้อแรกเลยนะคะ วันนี้ครูกระแตทำสิ่งนี้เลย สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ ทุกสื่อโซเชียลจะเจอครูกระแตสร้างตัวตนให้คนรู้จักครูกระแต VIP CEO แม่มดออนไลน์ที่สร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง สร้างการเรียนการสอนให้ทุกคนนำไปเป็นอาชีพมีรายได้ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วนะคะ ข้อแรก ข้อที่ 2 ค่ะ ครูกระแตออกมาไลฟ์สด และลงทุกแพลตฟอร์ม นี่คือการฝึกทักษะสร้างรายได้สำหรับคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราก็สามารถทำได้ค่ะ ข้อ 3 เราอย่าลืมนะคะว่าวันนี้เราอยากจะสร้างตัวตนสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านบนโลกออนไลน์ ต้องไปอยู่ทุกแพลตฟอร์มค่ะ คนอยู่ที่ไหนเงินอยู่ที่นั่นค่ะ ทุกแพลตฟอร์มมีคนของคุณอยู่ สร้างตัวตนทุกแพลตฟอร์ม ข้อนี้สำคัญมาก และข้อที่สำคัญสำคัญสำคัญมากคือข้อที่ 4 เลยค่ะ การที่เราจะประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนหลักล้านบนโลกออนไลน์จากคนธรรมดา คือการทำออนไลน์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอใจเขาใจเรา ถ้าเราไม่ทำออนไลน์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ใครที่สนใจอยากจะร่วมทำธุรกิจด้วยอยากจะสั่งซื้อสินค้า หรืออยากจะปรึกษาออนไลน์กับคุณ แต่ไม่เจอคุณบนแพลตฟอร์มออนไลน์แล้ว ความเชื่อถือก็ลดลงนี่คือ เคล็ดลับ 4 ข้อที่ครูกระแตให้สร้างรายได้ในออนไลน์ได้แล้วส่งต่อบอกทุกคนค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อเป็นสะพานบุญให้กับผู้คนได้ค่ะ ใครที่สนใจยินดีให้คำปรึกษาไปที่รูปโปรไฟล์ ติดต่อได้ทุก ช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะ VIP CEO ครูกระแตแม่มดออนไลน์ยินดีต้อนรับ